เฮ้เธอเป็นผู้สมัครเบอร์ไงแวบแรกที่หันไปมัน
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เทศบาลเมืองตาก ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ร่วมดำเนินการดังนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองตาก สอง มีนาคม ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สิบสอง มีนาคม วันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน สิบเจ็ด มีนาคม วันสุดท้ายเพิ่มชื่อถอนชื่อ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ยี่สิบแปด มีนาคม วันเลือกตั้ง ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สี่ เมษายน แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกตั้งเทศบาล ร่วมพัฒนาประชาธิปไตย พร้อมใจไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองตาก อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดกันที่คูหาเลือกตั้งนะคะ
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส